Every breath is a weapon.
เสียงเบาอ่ะ
เบามาก
เปิดท่อยังครับเนี่ย
ไม่เปิดครับเดี๋ยวไปเปิดที่สนามครับ
นี่วันนี้จะเอาที่หนึ่งวะ
ที่หนึ่งก็ที่
อย่าท้าขอร้อง
ตอนนี้กำลังจะไปสนามคลองห้าไปเราจะไปเอาแชมป์ใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ทันแล้วครับแชมป์แข่งไปแล้ว
เราจะไปเอาแชมป์ปีที่แล้วได้แชมป์นะ
แต่ปีนี้ไม่ไปแล้ว
ไม่ปีที่แล้วได้แชมป์เพราะว่าที่สองว้าว
ใช่
คือถ้าที่สองไม่ว้าวนี่เรียบร้อยไปแล้วนะคันนี้
ไม่ใครจะลงก็ลงเดี๋ยวพี่กูไม่ลง
เพราะว่าชนะแค่ครั้งเดียวพอ
ใช่เดี๋ยวโดนล้มแชมป์
โดด circuit
น่าจะรีบไปแข่งคลองห้าหรือมั้งคนเนี้ย ใช่ไหม วันนี้จะไปแข่งคลองห้าใช่ไหมครับเนี่ย เวลาขับอยู่ในเกียร์นี่ไม่เปิดเลยนะกระแทกอย่างเดียวนะ
มันจะเปิดไงสัตว์
ประเด็นคือใครฝากหน้านี่
ในเกมกับชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันนะมัน reset ใหม่ไม่ได้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
กด R ไม่มีนะครับพี่ โอ้โห
ไม่เกินกฎหมายกำหนดนะครับ ไม่เกินเลยครับ
เอาเข้ามา
ไม่เกินเลยครับ เสื้อเมื่อไหร่จะได้วะอ้น
ใช่รอเสื้ออยู่นะ
สรุปให้เราเลยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูกะว่าใส่เสื้อเพื่อจะทำคลิปใช่ป่ะจนตอนนี้กูทำคลิปมา 4-5 คลิปแล้วกูยังไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะเว้ย
ทำคลิปเพื่อจะใส่เสื้อ
อย่าง
จริง
ต้องทำคลิปเพื่อเรียกร้องเสื้อมึงคิดดูดิ
น้อยนะ น้อยนะพี่มีครับหมวกก่อนก็ได้เนี่ยทีมอยู่จอดอยู่หน้าเซเว่น นี่มาแล้วอีกคัน เฮ้ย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 จะชนเลยอ่ะ
เมื่อยไหมเมื่อยไหม
ครับ
อันนี้ไฟไนท์86อ่ะ 45S แพ้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพ่นไฟใช่ไหม
ใช่
ฮะทีม เดี๋ยวแพ้วันนี้เดี๋ยวเชียงงานใครแพ้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพ่นไฟนะเว้ย
เออเดี๋ยววันนี้เชงกันเลย
เอาไงเอาไง
มัน102
พร้อมไหมพร้อมไหม
มัน102
พร้อมไหม
มัน102ซี่โครงหนึ่ง
แค่นั้นแหละ
เอ็นไก่อีกหนึ่ง
พี่ต่อให้ผมมาละ ให้ผมออกก่อนสัก50 วิอ่ะ
อะไรไม่ใช่ฟอร์ซ่าอะไรเฮ้ย ถ้าเป็นฟอร์ซ่านี่เอาต่อ50 วิตามทันไหม
ไม่น่าฟอร์ซ่าก็ไม่น่าฝีมือไม่น่าขนาดนั้น
น้อย
เอาง่ายๆนะวันนี้ขับนะ เบรกก่อนนะไม่เอาเข้า barrier นะ
ไปเจอที่งาน
ต้องเวลาเท่าไหร่ครับวันนี้
ไม่รู้เลยครับ
โอ้โหลุ้นอยู่
ขอออกได้ขอออกได้ไม่ฟรีทิ้งพอตอนแรกฟรีทิ้งเยอะเกิน
โอเค
Step into the ring, no fear, just fire.
มาร์กออกก็คือเวลาแบบกันเลย
โหดจัดดีนะ45ไม่ลง ไม่งั้นหงอย
<laughs> หงอยแน่คนเนี้ย
ดีแล้วครับเก็บไว้
ถ่ายเลยครับ
โอ้โหอารมณ์
ไอ้เหี้ย
หยอกครับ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 
ไม่ใช่ค่ะ
แค่ลอย
มาดูรถที่อยากขับเหมือนเดิมอีกครับ
ใช่แต่ก่อนนี้ขับอีโวไว้ครับพี่สวัสดีครับ
นี่ไงพี่ นี่ครับลงรอบไหนครับเนี่ยครับ
ของกับเขาเนี่ยอย่าไปบอกนะรู้จักกับพี่เน่เหมือนโดนบวกยับไอ้เหี้ยกวนตีนอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายวาลิสด้วยป่ะ
ใช่
พี่โบ๊ทอ่ะ
เนี่ยดูไหนเห็นปะ
นี่วาลิส
ถ้าอย่างฝาเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าของแท้อะ
ผมไม่รู้อ่ะแต่ว่าน่าจะมี 5-6 หมื่นอยู่นะผมอันนี้ไม่รู้ราคาแต่ตอนนั้นเคยขายให้พี่โบ๊ทอยู่ประมาณ 50,000 55,000
อ๋อไม่ถึงฝาวาลิสใช่ไหม
ใช่ของยูสิ
วันนี้พวกรู้ นี่ บทสรุปวันนี้ 4586 แพ้ทั้งคู่
อวสานมิดไนท์
ฝนตกอย่างนี้ คุณคิดว่าไงครับวันนี้
ก็ดีครับผมจะได้ไม่ต้องแดก86
แล้วทาง86อ่ะคิดว่าไงครับ
คือถ้าผมได้แข่งนะคงได้แดกมันลอยไปแล้ว
โอเค
สรุปกลับบ้านกันหมดครับ
คง สรุปต้องกลับบ้านกันหมด
มาตั้งแต่
เฮ้ย กลับยังไง
เออกลับยังไงเนี่ยเอาละงั้นคลิปนี้คงไม่มีอะไรให้โชว์มากกว่านี้ละ
พูดเหมือนดีโรตีเหมือนเดิม
เจอกันคลิปหน้า
Built out of dust, built out of dust, built out of dust.